ถ้า ทุกๆสิ่งนั้นถูกกำหนดโดยอัลลอฮ์และถ้าผมได้กระทำบาปใดๆใครกันที่ควรถูกตำหนิแล้วถ้าผมถูกกำหนดให้ทำการฆ่าคนและผมก็ได้ทำการฆ่าคนแต่แน่นอน ผมจะไม่ใช่ผู้ที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น อัลลอฮ์ต่างหากเป็นผู้กำหนด ดังนั้นอัลลอฮ์ต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ด้วยกับเหตุนี้ทำไมผมถึงยังโดนลงโทษล่ะ จริงมะ เท่าที่คำถามนี้ถูกถามมานั้นมันเป็นคำถามทั่วๆไปที่ถูกถามโดยมุสลิมเองหรือผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมเกี่ยวกับตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันเป็นเรื่องยากที่จะเกิดความเข้าใจ ผมจึงอยากจะขอยกตัวอย่างเพื่อให้เกิดความเข้าใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นทรงเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับพระองค์ทรงรู้ถึงเรื่องในอนาคตผมจะขอยกตัวอย่าง สมมุติมีห้องเรียนหนึ่งซึ่งมีครูสอนหนังสือ แก่เด็กนักเรียน หลังจากผ่านไปปีหนึ่ง ก่อนการสอบจะเกิดขึ้นคุณครูคนนี้ได้คาดการไว้ว่า เด็กคนนี้ เขาจะสอบได้ลำดับที่หนึ่ง เด็กคนนี้เขาจะสอบได้ลำดับที่สองเด็กคนนี้ เขาจะสอบไม่ผ่าน และหลังจากการสอบได้ผ่านพ้นไปและผลสอบก็ได้ออกมานั้นปรากฏว่านักเรียน A ก็สอบได้ลำดับที่หนึ่งนักเรียน B ได้อันดับที่สอง ส่วนนักเรียน C นั้นสอบไม่ผ่าน และคำถามที่ผมอยากจะถามก็คือ เพราะการคาดการณ์ของครูใช่ไหมว่านักเรียน C นั้นน่าจะสอบตกนักเรียน C จะตำหนิครูได้ไหมว่านั่นเป็นเพราะว่าครูคาดการณ์เอาไว้ว่าผมจะสอบไม่ผ่านผมเลยสอบไม่ผ่านแต่คำตอบนั้นไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยว่าคือไม่ ที่คุณครูนั้นคาดการณ์ว่านักเรียน A จะสอบผ่าน เพราะเขารู้อยู่แล้วว่านักเรียนคนนี้ตั้งใจเรียน และฉลาด นักเรียน B นั้นเก่งแต่ไม่เท่านักเรียน A ส่วนนักเรียน C เขาชอบที่จะเล่นฮอกกี้เขาชอบที่จะหนีเรียนเขาไม่เคยตั้งใจเรียนไม่เคยทำการบ้านส่งเลยดังนั้นโดยกับฐานนี้การที่คุณครูคาดการณ์ว่านักเรียน C คนนี้น่าจะสอบไม่ผ่านนักเรียน C นั้นไม่สามารถที่จะต่อว่าคุณครูได้เพราะว่าคุณครูคาดการณ์ไว้ว่านักเรียน A จะสอบตกดังนั้นเขาสอบตกมันเป็นความรับผิดชอบของนักเรียนเองเช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเป็นผู้รู้ถึงสิ่งลี้ลับยกตัวอย่างเช่นเมื่อมีใครคนหนึ่งจะทำการข้ามถนน มีถนนอยู่5เส้นทางซึ่งเขาสามารถที่จะเลือกได้ถนนเส้นที่1 2 3 4 5เขามีอิสระในการเลือกนะเขาสามารถเลือกเส้นไหนก็ได้และเขาก็ตัดสินใจเลือกถนนเส้นที่3ด้วยกับส่วนนั้นเท่านั้นที่จะถูกบันทึกในลิขิตของเขาว่าเขาจะเลือกถนนเส้นที่3มันไม่ใช่เพราะว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าเขาจะเลือกถนนเส้นที่3ดังนั้นเขาจึงเลือกถนนเส้นที่3แต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกจะใช้ถนนเส้นที่3อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บันทึกไว้ล่วงหน้าเพราะพระองค์ทรงรู้ถึงสิ่งลี้ลับก็เหมือนกับที่คุณคาดการเอาไว้นั่นแหละเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงรู้ว่าเขานั้นมีตัวเลือกเขาสามารถที่จะเลือกถนนเส้นไหนก็ได้จาก5เส้น แต่เขาเลือกถนนเส้นที่สามดังนั้นอัลลอฮ์ทรงรู้ล่วงหน้าว่าเขาจะเลือกถนนเส้นที่สามดังนั้นพระองค์จึงบันทึกไว้ในตักดีรว่าคนคนนั้นเขาจะเลือกถนนเส้นที่สามด้วยกับครานั้นที่เขาได้เลือกถนนเส้นที่สามหลังจากนั้นเขาก็ย้อนกลับมาเพื่อที่จะข้ามถนนอีก1 2 3และเขาก็เลือกถนนเส้นที่สาม นั่นเป็นเพราะว่าเขาตัดสินใจจะเลือกถนนเส้นที่สามอัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าเพราะพระองค์ทรงรู้ถึงสิ่งลี้ลับดังนั้นพระองค์จึงบันทึกไว้ว่าหลังจากนั้นบางครั้งบางเวลาเขาคนนี้จะกลับมาเพื่อข้ามถนน และเขาคนนี้ก็เลือกถนนเส้นที่สามอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ใช่เพราะอัลลอฮ์ได้ทรงระบุไว้ในตักดีร ว่าคนคนนี้จะเลือกถนนเส้นที่สามและเขาก็เลือกถนนเส้นที่สามแต่เป็นเพราะเขาได้เลือกถนนเส้นที่สามไว้และอัลลอฮ์ทรงรู้ล่วงหน้า มันอาจจะงงๆหน่อย แต่อยากให้คุณตระหนักไว้ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ถึงสิ่งลี้ลับเช่นเดียวกันกับคนคนหนึ่ง ถ้าเขาอยากจะได้เงินจากคุณเขามีสองทางเลือกถ้าเขาไม่พยายามอย่างหนักทำงานอย่างหนักและได้เงินนั้นมา หรือไม่ เขาก็ไม่ต้องทำงานหรือเลือกที่จะขโมยตัวเลือกมันก็มีแค่นั้น และชายคนนี้ก็เลือกที่จะขโมย ดังนั้นอัลลอฮ์ทรงรู้ล่วงหน้ามาก่อนแล้วว่าเมื่อเขาอายุ25เขามีตัวเลือกที่จะขยันทำงานแล้วก็ได้รับเงินนั้นมาหรือลักขโมย และเขาก็เลือกลักขโมยอัลลอฮ์ทรงรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเขาจะขโมยเงินดังนั้นพระองค์จึงตักดีรไว้ว่าเขาคนนี้จะทำการขโมยมันไม่ใช่เพราะว่าอัลลอฮ์ตั้งใจเลือกให้เขาทำการขโมยแต่เป็นเพราะเขาเลือกที่จะขโมยอัลลอฮ์ทรงรู้ล่วงหน้าเช่นเดียวกันกับคนที่ก่อเหตุฆาตกรรมนั่นคือหนึ่งในตัวเลือกของเขา เขาเลือกได้ว่าเขาจะไม่ทำการฆ่า และเลือกได้ที่จะลงมือฆ่าตัวเลือกมีแค่นั้น และเขาก็เลือกที่จะทำการฆ่าใครกันที่ต้องถูกตำหนิเขานั่นแหละที่ต้องถูกตำหนิเช่นนี้เราจึงได้ตระหนักแล้วว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ถึงสิ่งลี้ลับ